ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสอง โกยทุกความสำเร็จกวาดยอดขายทะลุ สี่ร้อย ล้านบาท โดยนิยายวายการ์ตูนแชมป์ขายดีต่อเนื่อง ด้านสมาคมผู้จัดพิมพ์สุดปลื้มเวทีเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์ครั้งแรกในไทย ประสบความสำเร็จดีเยี่ยม ยอดซื้อยอดขายสะพัดกว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ไต้หวันเปย์ชิงนิยายวายนักเขียนไทยตีตลาดหนังสือโลก
สัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสอง และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็วันนี้ก็ปิดฉากลงไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยความปลาบปลื้มนะครับของสำนักพิมพ์ต่างๆที่มาร่วมออกบูธนะครับ เพราะว่ายอดขายนะครับทะลุไปถึง สี่ร้อย ล้านบาทนะครับในครั้งนี้นะฮะ ยอดคนเข้างานเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับ ครับ งาน งาน งานใน ใน ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จ อ่า เป็นอันมาก เอา เอา เอามากๆนะครับ เอ่อ อีกหนึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะฮะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการซื้อขายลิขสิทธิ์เกิดขึ้นนะฮะ ในงานนี้นะครับ เอ่อ มีทั้งหมด สิบสี่ ประเทศนะครับ แล้วก็ ห้าสิบสาม สำนัก อ่า อ่า เอ่อ สามสิบสี่ สามสิบห้า สำนัก สำนักพิมพ์นะครับ จากต่างประเทศที่มาร่วมเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์นะครับ กับ กับสำนักพิมพ์ไทยอีก ห้าสิบสาม สำนักพิมพ์นะครับ ครับ เอ่อ ในครั้งนี้เนี่ยก็ ก็ เอ่อ ในครั้ง ในครั้งต่อต่อไปเนี่ยเราก็จะต่อยอดจาก จากที่ทำในครั้งนี้นะครับ ก็จะทำไปต่อเนื่องนะครับ ใน ในครั้งนี้เนี่ย เอ่อ ทางผมเองและคณะกรรมการของสมาคมนะครับ ผู้บริหารทั้ง ทั้งหมดเนี่ยก็ขอขอบคุณนักอ่านสิ่งนักอ่านทั้ง ทั้งหมดนะครับ ที่ยังรักในหนังสือนะฮะ ให้การสนับสนุน ให้การสนับสนุนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อหนังสือในงานนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ นักอ่านทุกท่านนะครับ สิ่งนักอ่านทุกท่านเนี่ยก็ ในครั้งหน้าเนี่ยขอให้การสนับสนุนเป็นเช่นนี้เหมือนเดิมนะครับ หนังสือขายดีในครั้งนี้เนี่ยมี ห้า อันดับนะครับ ที่ขายดีที่สรุปมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหนังสือแนวนวนิยายและวรรณกรรมนะครับ อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนังสืออันดับสองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มการ์ตูนมังงะและไลท์โนเวลนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็อันดับสามเนี่ยก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ How to นะครับ อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และอันดับสี่ก็จะเป็นหนังสือคู่มือนะครับ เตรียมสอบนะครับ อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ที่มา มา มาแรงแซงโหราศาสตร์ในครั้งก่อนนะครับ ใน สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเทศที่มาเยอะที่สุดนะครับ ก็จะมีประเทศจีนกับประเทศไต้หวันนะครับ ที่ซื้อหลายลิขสิทธิ์ ไอ้หนังสือ หนังสือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นหนังสือแนวนิยายวายนะครับ